Club Geek Talk Live Your Life กับผมอนิตโอสถานุเคราะห์ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Club Geek Talk Podcast ครับวันนี้ผมกำลังมาพูดถึงเรื่องว่าความพอดีนะครับหลายคนเนี่ยวิ่งค้นหาความพอดีในชีวิตนะครับแล้วบางคนก็ถามว่าความพอดีอยู่ที่ตรงไหนถ้าเกิดไปถามคนหลายๆคนนะว่าความพอดีคืออะไรรู้ไหมว่าคำตอบของแต่ละคนก็คือว่าคุณต้องได้รับสิ่งนั้นมากจนเกินพอแล้วคุณถึงจะรู้สึกว่าพอดีนี่คือมนุษย์กิเลสมันกำลังขยายตัวพองออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมีรถ1คันพอดีไหมไม่พอดีนะครับมันต้องมีสปอร์ตอีกสักคันพอมีสปอร์ตอีกคันนึงมันพอยัง มันต้องมี SUV เอาไว้ลุยแบบขึ้นป่าขึ้นเขาอีกสักคันนึงพอมี SUV แล้วพอดีหรือยังแล้วซีดานล่ะที่เอาไว้ออกงานนะครับคุณต้องมีสัก 5-6 คันนั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวคุณก็ยังไม่พอเพราะเดี๋ยวมันขาดรถคลาสสิกที่มันวางไว้ในโรงรถและเท่ๆก็ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นความพอดีเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับเราลองมาดู ก็มีคนเขียนไว้ในตำราก็เขียนไว้ว่าความพอดีเนี่ยมันจะแบ่งเป็น5ด้านนะครับคุณลองดูแล้วกันว่า คุณมีครบกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกพอดีทางด้านจิตใจคำว่าพอดีทางด้านจิตใจถ้าแปลง่ายๆสุดๆเลยก็คือรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนอย่างแรกวันนี้ลองฝึกง่ายๆก่อน ฝึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามซื้ออะไรอีกแล้วนะขอแค่ลองฝึกวันนี้แค่ลองกลับมา นั่งมองชีวิตตัวเองแล้วลองสร้างความพอใจมันหน่อยสำหรับตัวผมเองพอได้อ่านมาถึงบรรทัดนี้ผมก็ลองบอกกับตัวเองว่าอ่ะวันนี้ผมก็มีคอนโดอยู่ในแอเรียหรือในเมืองที่ ผมอยากมีละ1คอนโดผมก็มีรถอยู่2คันแบ่งกันใช้กับแฟนคนละคันก็เป็นรถที่เด็กๆเคยอยากได้นะครับก็ถือว่าโอเคละทุกวันนี้ตื่นมานะครับมองซ้ายมองขวาเห็นวิวเวิลด์อะไรที่มันอยู่ในเมืองเราก็นึกว่าก็โอเคละนะมีวิวเขียวๆอะไรแบบนี้นะครับมีต้นไม้มีอะไรแล้วก็ ถามว่าอิจฉาคนอื่นไหมที่เขามีนั่นมีนี่อะไรเต็มไปหมดนะครับโดยมนุษย์ปุถุชนนั่งไถ IG ไปเรื่อยๆมันก็มีอารมณ์นี้เข้ามาบ้างแต่พอเราฝึกความพอดีเนี่ยมันให้บอกกับตัวเองว่าแบบเราโอเคนะลองหัด enjoy กับสิ่งที่เรามีสินะครับวันอากาศดีๆเดินออกสูดอากาศตรงระเบียงบ้างนั่งกินน้ำชานั่งคุยกับแฟนบ้างนั่งเล่นกับหมาบ้างนะครับแล้วก็ให้ถามตัวเองว่าถ้ามันมีห้องใหญ่กว่านี้เนี่ยมันนอนได้สบายกว่านี้หรือมันนอนได้นานกว่านี้ไหมคำตอบมันคือไม่แล้วถ้าเกิดว่า มีจานมีชามมีอะไรมันเป็นทองคำอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะกินอิ่มกว่านี้ไหมมันก็ไม่ทุกวันนี้มันก็กินอิ่มอยู่แล้วนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยมันจริงแล้วมันคือการ enjoy ชีวิตตัวเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีครบแล้วล่ะคนที่ฟังอยู่นะทุกๆวันนี้คุณอาจจะแบบเฮ้ยมันขาดอะไรแบบนี้ชีวิตทุกวันนี้เราดีกว่าฮ่องเต้เมื่อสมัยราชวงศ์จีนเมื่อเป็นหลายร้อยปีหรือพันปีที่แล้วอีกไม่รู้กี่เท่านะตอนนั้นเขาไม่มีแอร์นะตอนนั้นเขาไม่มีไมโครเวฟนะตอนนั้นเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือนะดังนั้นสมัยก่อนฮ่องเต้จะ entertain ตัวเองต้องเรียกคนมาเล่นงิ้วให้ดูนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีคนโผล่มาเป็น เป็นสิบสิบร้อยร้อยคนเลยเขียนบทถามว่าจักรพรรดิอยากเปลี่ยนช่องนะวันนั้นทำได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะถ้าเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนคณะเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เราไม่ชอบใจอะไรปุ๊บเรานิ้วปัดมันมีช่องใหม่ให้เราดูทันทีเรื่อยๆอยากกินอะไรตอนกลางคืนเราก็เดินไปเซเว่นก็มีอะไรทานนะครับอาหารไม่ร้อนยัดใส่ไมโครเวฟตู้มเข้าไป1นาทีออกมาเดือดพลักนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้เอาจริงๆดีกว่าฮ่องเต้ในสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่าฮ่องเต้สมัยก่อนอยากจะไปไหนสัก100 โลนี้ไม่มีทางนะหอบเกี้ยวอะไรเดินกันไปได้ชีวิตนี้ไปถ้าเป็นประเทศไทยก็สุดไม่เกินพัทยาหรอกผมว่าเพราะมันเดินกันทีเป็นวันเป็นเดือนแต่ปัจจุบันนี้เราซื้อตั๋วฟิวไปชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วมนุษย์ก็ยังไม่พอใจอยู่ดีดังนั้นลองฝึกก่อนครับรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนณทุกๆวันนี้นะฮะอันนี้เป็นอย่างแรกที่เราควรจะลองฝึกความพอดีที่2คืออะไรเขาเรียกความพอดีทางด้านสังคมพอดีทางด้านสังคมหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเข้าใจในความเป็นคนอื่นนะครับและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นอย่าไปเอาเปรียบเขานะครับอย่าไปเบียดเบียนเขานะครับแต่ก็อย่าให้เขามาเบียดเบียนเราถ้าคือคุณหาจุดนี้ได้มันก็จะเป็นจุดที่พอดีนะครับคิดเห็นต่างกันได้แต่เราเคารพในความต่างนะครับอย่างเช่นศาสนาเขาก็มีความเชื่อของเขาก็ปล่อยเขาไปเราเชื่อของเราเขาก็ปล่อยเราไปสุดท้ายก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเขาเรียกว่าความไม่พอดีทางด้านสังคมขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับคุณจะเริ่มไปเบียดเบียนคนอื่น ไปบังคับให้คนอื่นเชื่อเหมือนตัวเองทั้งๆที่เขาไม่เชื่อนะครับไปบังคับให้คนอื่นทำอะไรเหมือนตัวเองทั้งๆที่เขาไม่อยากทำแล้วบางทีก็ไม่เข้าใจในความเป็นเจกชนของคนอื่นด้วยนะครับคนอื่นเขาก็เป็นคนเขาก็เป็นมนุษย์เขาก็มีความคิดเขาก็มีอะไรของเขาดังนั้นถ้าคุณหาความพอดีในด้านนี้เจอคุณจะไม่ทุกข์คุณจะเข้าใจมนุษย์ในฐานะที่เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อ๋อคนนี้เป็นฝรั่งเขามีความคิดแบบนี้คนนี้เป็น เอเชียเขามีความคิดแบบนี้นะครับคนแก่มีความคิดแบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณหาความพอดีในด้านนี้ได้เขาก็จะไม่มาทำอะไรให้คุณเดือดร้อนนะครับเพราะคุณก็จะไม่ปล่อยให้หลุด boundary นี้เข้ามาแต่คุณก็จะไม่ไปเบียดเบียนและไปทำอะไรเขาเดือดร้อนเหมือนกันก็จะเป็นมิตรกับทุกคนและก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เกิดความพอดีด้านที่3ก็เรียกว่าความพอดีทางด้านเศรษฐกิจความพอดีทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันจะอย่างทำได้อย่างไรนะครับก็คือถ้าเอาง่ายๆสุดเลยเขาบอกว่าให้ใช้น้อยกว่าที่หาได้หรือ ใช้พอๆกับที่หาได้อันนี้ยังถือว่าคุณพอดีอยู่นะแต่ถ้าคุณใช้มากกว่าที่คุณหาได้เมื่อไหร่อันนี้คุณจะเริ่มเดือดร้อนละปัจจุบันนี้มนุษย์เราจะไปใช้เงินในอนาคตเข้ามากขึ้นแล้วก็ไปฝากความหวังไว้กับเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้นะครับลองมาฝึกนิสัยตัวเองก่อนให้ใช้นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่าที่เราหาได้เอาให้ได้ก่อนเพราะอันนี้มันคือโจทย์แรกของชีวิตถ้าเกิดว่าเราใช้ เยอะกว่าที่เราหาได้นั่นแสดงว่าหนี้สินเกิดขึ้นแล้วก็เวลาคนเป็นหนี้สินเนี่ยใจมันจะทุกข์ ใจมันจะทุกข์หนี้มันหลับแล้วมันหลับไม่อิ่มอ่ะผมก็เคยเป็นหนี้นะครับพอเคยเป็นหนี้หนี้แบงค์หนี้อะไรวันหยุดมันก็ไม่หยุดนะสงกรานต์หนี้มันก็ไม่หยุดนะดอกเบี้ยมันก็วิ่ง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 เปิดดูเมื่อไหร่มันก็วิ่งมันทุกข์อ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะหลับก็หลับไม่เต็มอิ่มนะครับดังนั้นไอ้ความพอดีทางด้านเศรษฐกิจนี่คือมันต้องมา สุดท้ายเลยมันต้องเขาเรียกว่าประมาณตนด้วยนะครับว่าเรามีปัญญาหาได้เท่านี้เราก็ต้องใช้ให้มันอยู่ ในจุดเท่าที่เราหาได้หรือไปเสริมถ้าเกิดว่าเรามันไม่พอจริงๆญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้แสดงว่า เราไม่พอดีกับชีวิตเรานะคือเราความสามารถหรือว่าไอการหาของเรายังน้อยเกินกว่าที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นมนุษย์ถ้ำก็คือคุณหาอาหารมาไม่พอนั่นแหละว่าง่ายๆคุณก็ต้องออกไปล่าเพิ่มถูกไหมฮะคุณนอนอยู่ในถ้ำเฉยๆแล้วปรากฏว่าไอ้กวางหรือแกะที่คุณไปล่ามาได้มันหมดทำยังไงอ่ะนอนงอมืองอเท้าอยู่แกะหรือกวางมันจะวิ่งมาให้คุณปิ้งเอาเองเหรอมันก็ไม่มานะสมัยก่อนคุณก็ต้องออกไปล่าเพิ่มสมัยนี้คุณก็ต้องออกไปทำงานเพิ่มเสริม skill ทางด้านต่างๆนะครับซึ่งในนี้ในบางบทผมก็พูดไปแล้วในเรื่องว่าไอ้เรื่องของการทำงานว่าทำไมคนเราบางทีคนรวยคนจนอะไรเงี้ยบางทีมันต่างกันที่ความรู้นะความรู้ในเรื่องการหาเงินนะไม่ใช่ปริญญาโทหรือเอกอะไรแบบนั้นนะครับคุณรู้มากเท่าไหร่คุณยิ่งเจอช่องมากเท่านั้นบางทีไอ้ที่มันตันเนี่ยบางทีคุณแค่คุณเพราะว่าคุณไม่รู้ดังนั้นคุณต้องไปเติมอาหารสมองด้วยนะครับอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วอาจจะไปหาฟังในย้อนหลังได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอความพอดีทางด้านเศรษฐกิจ ใช้น้อยกว่าหรือเท่าที่เราหาได้อันนี้แหละครับคือจุดที่มันพอดีอยู่ข้อที่4ครับเขาบอกพอดีทางด้านทรัพยากรนะครับอันนี้เริ่มไปมองในมิติที่มันกว้างขึ้นละเช่นเฮ้ยเราพอดีกับชีวิตเราละนะหาเงินหาทองพอจะอยู่ได้กับชีวิตเราเรียบร้อยแล้วอย่างมีความสุขนะครับคราวนี้พอดีทางด้านทรัพยากรก็คือเราไม่เอาเปรียบโลกไม่เอาเปรียบสังคมนะครับไม่ใช่ว่าไปกักตุนอะไรนะครับหรือไปออกกฎกติกาอะไรที่มันเอื้อให้กับเราอยู่คนเดียวอันนี้เขาเรียกว่ามันไม่พอดีทางด้านทรัพยากรน้ำเราเมื่อเต็มแก้วแล้วเนี่ยไอสิ่งที่ล้นเนี่ยมันก็ต้องเผื่อแผ่คนอื่นบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไปสะสมมาจนแบบกินอีก10ชาติไม่หมดแล้วก็ยังสะสมต่อนะครับมันเมื่อวานผมนั่งอ่านเจอ article นึงแล้วก็ตลกดีเขาบอกว่าถ้าเกิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเจอลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่สะสมกล้วยหรือผลไม้มากมายจน10ชาติแล้วมันก็กินไม่หมดแล้วมันยังหาต่อเนี่ยนะ นักวิทยาศาสตร์น่าจะเอาลิงตัวนั้นไปศึกษาทันทีว่า มันเพี้ยนตรงไหนถูกไหมฮะมันขนผลไม้มาวางไว้ในห้องมันเต็มจนแบบว่า10ชาติก็กินไม่หมดแล้วนะฮะมันก็ยังไปเดินหาต่อเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าไอ้ลิงตัวนี้มันเพี้ยนหรือมันมียีนอะไรวะนะครับแต่ถ้าเป็นคนนะครับใครที่ทำแบบนี้เขาบอกว่าจะเอาไปขึ้นหน้าปกฟอบก็คือเป็นมหาเศรษฐีคิดดูแล้วก็นั่งหัวเราะอยู่ก็จริงเว้ยนะครับ บางคนทรัพย์สินที่มีอยู่10ชาติ100ชาติก็ใช้ไม่หมดแล้วแต่ก็ยังเครียดพรุ่งนี้ยังไปวิ่งหาอยู่ก็ยังงงอยู่มึงหาไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดคุณหามาช่วยโลกมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับยกให้ charity ก็ถือว่าเป็น passion ของคุณอันนี้อนุโมทนาแต่ว่าถ้ายังต้องไปเอาเปรียบคนอื่นอีกมากมายมหาศาลเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณไม่ใช้อันนี้คุณบ้าและมนุษย์เราก็เป็นแบบนี้ซะด้วยนะครับคุณก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนี้ละกันเพราะมันถือว่ามันไม่พอดีนะครับมันไปเอาเปรียบคนอื่นทางด้านทรัพยากรข้อที่5นะครับเขาเรียกว่าความพอดีทางด้านเทคโนโลยีนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีอันนี้เป็นสิ่งที่เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตเราในปัจจุบันมากมายมหาศาลต้องตามโลกให้ทันด้วยนะอย่าไปทำเป็นคนแก่ว่าเออนี่ก็ไม่เอาไอ้นี่ไม่กล้าใช้ไอ้นี่ไม่กล้า sign in เห็นตัวอะไรมันขึ้นมาแล้วมันไม่กล้ากรอกแต่ไม่เนี่ยคุณก็กรอกไปเถอะคนก็ทำได้ทั้งโลกมนุษย์เป็นนี้เป็นพันล้านคนคุณโง่ที่สุดในโลกหรืออย่างไรลองทำดูก่อนนะครับลองมนุษย์เมื่อลองทำแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเคยชินเมื่อไหร่เกิดความเคยชินแล้วมันก็ทำได้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เหมือนไอ้เครื่องบินอะไรที่มันนับปัดเต็มไปหมดที่ต้องเรียนจบสูงๆจริงๆถึงจะทำได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะเขาเรียกว่าตามให้ทันแล้วก็ลองนะครับแล้วไปกับมันนะครับแต่ก็อย่าบ้าจนเกินเหตุนะครับจนไม่หลับไม่นอนแล้วก็ไอ้ไป crazy มากๆนะฮะอันนั้นมันก็เลยความพอดีถ้าคุณทำครบ5ข้อนี้ผมว่าคุณเจอจุดเขาเรียกว่า balance หรือจุดสมดุลในชีวิตละมันอาจจะไม่มากเท่าคนอื่นเขาอาจจะน้อยกว่าคนอื่นเขาในบางเรื่องนะครับแต่สุดท้ายไม่ว่าอะไรก็ตามมันกลับมาที่ใจเราอะไรก็ตามที่มันทำแล้วใจมันเบาแล้วมันสบายแล้วมันไม่ทุกข์แล้วมันไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเขาจุดนั้นแหละเป็นจุดสมดุลและลงตัวสำหรับคุณแล้ว อะไรที่ได้เพิ่มมาก็ถือว่ามันเป็นกำไรในแต่ละวันในชีวิตของคุณก็พออย่าไป crazy มันและเมื่อไหร่ที่คุณเจอจุดของความพอดีที่มันลงตัวเมื่อนั้นชีวิตคุณจะมีความสุขในทุกๆวันไม่ต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมให้มันมากมายนักอีกเลย